โฆษกกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ยืนยันว่าเกาหลีเหนือกำลังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาขีปนาวุธโดยใช้เชื้อเพลิงแข็งซึ่งถือเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของเกาหลีเหนือค่ะ
고 체 연료로 개발 을 추 진하고 있는 단 계로 지금 현재 까지 파 악을 하고 있습니다.
หลังจากเกาหลีเหนือขู่โจมตีทำเนียบประธานาธิบดีเกาหลีใต้เมื่อวันพุธที่ผ่านมาทำให้นางสาวปาร์คกึนเฮประธานาธิบดีเกาหลีใต้สั่งให้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยและสั่งการให้กองทัพเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่เพื่อตอบโต้ภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือได้ทันที ด้านสำนักข่าวกลางของเกาหลีเหนือรายงานว่าเกาหลีเหนือประสบความสำเร็จในการทดสอบเครื่องยนต์ขีปนาวุธที่ใช้เชื้อเพลิงแข็งเป็นครั้งแรกหลังจากที่เคยทดสอบการใช้เชื้อเพลิงแข็งกับขีปนาวุธพิสัยใกล้และพิสัยกลางแต่ยังไม่เคยทดสอบกับขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีปหรือว่า ไอ ซี บี เอ็ม รุ่น เค เอ็น ศูนย์แปด มาก่อนซึ่งขีปนาวุธรุ่นนี้เกาหลีเหนือเคยนำแสดงในพิธีสวนสนามของกองทัพมาแล้วค่ะ ด้านนักการทูตจีนเปิดเผยว่าในสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนจะหารือกับนายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในสัปดาห์หน้าเพื่อหาทางฟื้นการเจรจายุติโครงการนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือขึ้นมาอีกครั้ง ความตึงเครียดบนคาบสมุทรเกาหลีทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่เกาหลีเหนือทดสอบระเบิดไฮโดรเจนเมื่อวันที่หกมกราคมและส่งจรวดนำดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ ขณะที่เกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกากำลังจัดการซ้อมรบประจำปีในขณะนี้ทำให้เกาหลีเหนือไม่พอใจและมองว่าเป็นภัยคุกคามเกาหลีเหนือโดยตรง